นี่คุณแม่มารับเด็กๆแล้วนะคะ รับพี่หญิงกับน้องหลินค่ะ อ๋อ เรากำลังรอรถนะคะไหนดูหน้าหน้าคนสวยดิดูหน้าคนสวยดิดิ ดูหน้าคนสวยหน่อยดิสวยขนาดไหน จ๊ะเอ๋อ่าใส่แมสก่อน ใส่แมสดีๆโอเค แล้วรอรถมารับนะ วันนี้หลินหลินกับพี่หญิงหลินหลินใส่ชุดไทยพี่หญิง
ตอนตอน
พี่หญิงใส่ชุดนักเรียนฮะ
ตอนที่หนูเจอพี่ทุกวันเลย
เหรอคะ โอ้โหรักพี่มากเลยนะคะ พี่หญิงบอกว่าอยู่ที่บ้านไม่ไม่เห็นรักพี่เลยนะ กอดพี่เบาๆกอดพี่เบาๆ อ๋อ คิดถึงพี่มากเลยนะเนี่ย
ได้เจอพี่
รักพี่หญิงมากเลยนะเนี่ย
จับยังเปี้ยเลยเหรอ เอายัน
พร้อมแล้วหนึ่งสอง โอ้ เอาไหม โอ้โห โอ้โห โอ้โหเล่นรอเล่นรอเล่นรอ อืม ดูคนนั่งรอรถรถยังไม่มานะคะ อ่าฮะ รถยังไม่มาเลย ยังไม่มาเลย เดินล้มเลยลิ้น โอ้ยออกกำลังกายระหว่างรอรถนะ อัน เห็นออกกำลังกายก่อนกลับบ้าน เออค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดินโอ้ยโอ้ยโอ้ย เย้ถึงแล้วชโย ถึงยัง ชโย เดินเหมือนเป็ดเลยอ่ะ <laughs> เดินเหมือนเป็ดเลยเอ้ยเป็ดเลย
อยากเล่นสนาม
หนอ คนเยอะ